โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับคุณอยู่กับขอแรงแรง Channel ครับผมเช่นเคยกับเกม FIFA Online 4 นะครับ ก็วันนี้นะฮะผมก็เพิ่งรู้นะอันที่จริงน่าจะอัพหลายวันแล้วมั้งครับแต่ว่าผมเพิ่งรู้ว่าทาง FIFA Addict นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นะ FIFA Addict ไว้ที่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับก็วันนี้ผมจะพามาส่องนะฮะว่า FIFA Addict เนี่ยฮะเว็บนี้เนี่ย อัพเรื่องนะครับคำอธิบายนะคำอธิบาย skill หรือว่าพลังแฝงของนักเตะหรือว่าไอ้ค่านิสัยเนี่ยฮะที่เป็นนิสัยแฝงของนักเตะเนี่ยนะซึ่งอัพเข้ามาใหม่ครับแต่ว่าผมเพิ่งรู้นะฮะผมไม่ได้ส่องมาหลายวันแล้วนะครับก็เดี๋ยวเพื่อนๆที่รู้แล้วก็ขออภัยด้วยนะครับส่วนเพื่อนๆที่ยังไม่รู้นะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันครับว่ามันเปลี่ยนไปยังไงบ้างครับนะฮะเริ่มจากพวก skill พวกนี้มันยังไม่มีใช่ไหมฮะ skill ไหนผมอ่านคำอธิบายผิดหรือว่าอ่านชื่อ skill ผิดอันนี้ต้องขออภัยนะเพื่อนๆที่รู้ว่าอันไหนอ่านผิดก็คอมเมนต์บอกด้วยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่าครับ skill แรกไอ้ skill นี้เนี่ยเป็น skill ยิงเท้าไม่ถนัดนะครับผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรสำหรับ skill นี้นะก็เป็นหลีกเลี่ยงใช้เท้าข้างไม่ถนัดเหมือนเดิมครับแต่ไอ้ skill finish shot นะครับเปลี่ยนครับเป็นยิงปั่นโค้งได้ดีแล้วก็วงเล็บ AI นะฮะแล้วก็อธิบายว่า AI ที่มี skill นี้มักจะยิงด้วยลูกปั่นโค้งอันนี้ก็เป็นเพิ่มมาใหม่นะฮะส่วนไอ้ flair เนี่ยนะครับก็เพิ่มมาใหม่เหมือนกันคือชอบเล่นลูกทักษะแล้วก็วงเล็บ AI ด้านหลังครับ AI ที่มี skill นี้นะครับมักจะยิงและส่งลูกด้วยลูกทักษะนะฮะก็2อันนี้นะฮะส่วนไอ้เจ้า skill chip ก็พยายามยิงประตูด้วยลูกชิปเมื่อมีโอกาสนะครับก็วงเล็บ AI นะฮะส่วน Tactical Dribbler ถูกเปลี่ยนเป็นพยายามเลี้ยงบอลหลบหลีกคู่แข่งนะครับแล้วก็วงเล็บ AI นะฮะส่วน Playmaker ครับเหมือนเดิมครับสร้างสรรค์โอกาสให้เพื่อนได้ดีก็วงเล็บ AI เหมือนเดิมครับส่วน skill อื่นนะฮะที่ผมลองส่องดูนะฮะ Flair นี้พูดไปแล้ว Finish Shot นะครับพูดไปแล้วครับนะไอ้ Long Shot Taker นี่นะฮะก็จะเปลี่ยนเป็น AI เนี่ยพยายามที่จะยิงไกลเมื่อมีโอกาสนะครับก็ทำให้ AI เนี่ยนะฮะมีโอกาสนะครับที่จะพยายามจบสกอร์ด้วยลูกยิงไกลมากกว่าตัวที่ไม่มีนะฮะซึ่งอันนี้ก็ถูกเปลี่ยนคำอธิบายมาใหม่นะก็เมื่อก่อนมันจะเป็น AI ยิงไกลได้ดีนะครับก็เปลี่ยนนะฮะข้างหลังก็มีคำว่า AI เหมือนเดิมนะฮะก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดูกันก่อนครับว่ามี skill อะไรกันบ้างครับ skill นี้ก็เปลี่ยนนะครับ skill เข้าปะทะเนี่ยนะฮะเดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะเป็นยังไงครับสำหรับ skill เข้าปะทะนะครับ Dive into tackle นะครับก็วงเล็บ AI นะก็จะเป็นพยายามที่จะสไลด์บอลมากกว่าเข้าปะทะนะฮะถูกเปลี่ยนนะครับจากเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็น น่าจะเป็นการเข้าปะทะรุนแรงนะครับถูกเปลี่ยนเป็นพยายามที่จะสไลด์บอลมากกว่าเข้าปะทะนะฮะก็อันนี้อ้างอิงจากเว็บ FIFA Addict นะครับซึ่ง FIFA Addict ก็น่าจะอ้างอิงจากไหนก็อาจจะเป็นจากเกาหลีหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเพื่อนๆที่รู้ก็ลองคอมเมนต์บอกได้ครับเดี๋ยวผมลองดูก่อนนะว่า มันมีสกิลไหนที่ถูกเปลี่ยน อันนี้เป็น GK Joy Attack นะ สามารถขึ้นไปช่วยลูกโหม่งหรือลูกเตะมุมท้ายเกมเมื่อทีมโดนนำนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเปลี่ยนหรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจครับ แล้วก็ไอ GK Long Throw อะไรเนี่ยนะฮะ ก็เป็นขว้างบอลได้ไกลนะครับ แล้วก็มีวงเล็บนะ AI ที่มีสกิลนี้มักขว้างบอลได้ไกลนะครับ มักขว้างบอลไกลนี่หว่าAI ที่มีสกิลนี้มักขว้างบอลไกลนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าสกิลอื่นจะมีอันไหนอีกครับ Corner Long 1-1เหรอเดี๋ยวลองดู GK 11 ดูครับ อันนี้ยังไม่มีอะไรครับ สกิล Speed Dribbler ครับ ถูกเปลี่ยนเหมือนกันนะ Speed Dribbler เนี่ยจะถูกเปลี่ยนเป็นคำอธิบายใหม่ก็คือพยายามครับ ครองบอลและเลี้ยงบอลหลบหลีกคู่แข่งนะฮะ ส่วนสกิล Tactical Dribbler เนี่ยก็เป็นพยายามเลี้ยงบอลหลบหลีกคู่แข่ง ไอ้คำว่าพยายามเลี้ยงบอลหลบหลีกคู่แข่งกับพยายามครองบอล เลี้ยงพยายาม ครองบอลและเลี้ยงบอลหลบหลีกคู่แข่งคำว่าพยายามครองบอลและเลี้ยงบอลหลบหลีกคู่แข่งกับพยายามเลี้ยงบอลหลบหลีกคู่แข่งต่างกันยังไง อันนี้ต้องลองไปสังเกตกันดูนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวเราไปที่สกิลอื่นดีกว่าครับ ใครที่อธิบายได้ดีช่วยบอกเพื่อนๆด้วยนะฮะ พวกสกิลหม่งบอลเหมือนเดิมนะ leadership ไม่รู้ว่าจะถูกเปลี่ยนหรือเปล่านะครับ leadership เป็นเหมือนเดิมครับ มีความเป็นผู้นำนะครับ เหมาะกับการเป็นกัปตันทีมนะฮะ สกิลนี้ก็ถูกเปลี่ยนครับ Long Passer นี่นะ Long Passer ครับ ถูกเปลี่ยนเป็น AI พยายามที่จะส่งบอลไกลนะครับ AI นี่นะ ก็ตามนี้นะครับ สกิลนี้เนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยนะฮะ ขออภัยนะฮะ แป๊บหนึ่งครับ เมื่อก่อนไอ้สกิล Long Passer เนี่ยจะถูกใส่คำอธิบายสกิลว่า AI ส่งไกลได้ดีขึ้นอะไรประมาณนี้นะ แต่ตอนนี้ครับอัปเดตใหม่นะก็เปลี่ยนคำอธิบายครับ เป็นพยายามที่จะส่งไกลนะครับ แล้วก็มีวงเล็บ AI เหมือนเดิมครับ ส่วนพวก long shot ก็เหมือนเดิมครับ ประมาณนี้ฮะ อันนี้น่าจะมีแค่เมสซี่มีเมสซี่คนเดียวนะครับ ไอ้สกิล one club player เนี่ยนะฮะ outside foot shot เหรอเดี๋ยวดูครับว่าสกิลยิงหลังเท้าจะถูกเปลี่ยนหรือเปล่าครับ อันนี้เหมือนเดิมครับ เป็นยิงประตูแบบไซก้อยได้ดีนะ ยังไม่เห็นมีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ แต่ว่าสกิลนี้เนี่ย เวลาที่เล่นในโหมด manager นะ สังเกตดูครับ ไอ้พวกที่มีสกิลนี้เนี่ยจะยิงหลังเท้านะครับ จะชอบยิงหลังเท้าและยิงหลังเท้าแบบว่าเต็มข้อลอดเต็มแข้งอะไรประมาณนี้ครับ แล้วบอลไซก้อยจริงๆนะ ไซก้อยจริงๆครับ สังเกตดูตัวที่มีหลาย ๆ ตัวแล้วฮะ ก็ตามนี้นะสำหรับสกิลนี้ครับ Playmaker Power Header Go ชกเหรอลองดูโกชกหน่อยดีครับ GK Puncher นี่นะฮะ ก็เหมือนเดิมครับ ชกบอลแล้วก็เคลียร์บอลได้ดีสกิลนี้ยังไม่มีนะ สกิลห่วงบอลไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนไปหรือเปล่าครับ เดี๋ยวดูกัน ก็ยังคำอธิบายน่าจะเหมือนเดิมนะครับ ชอบเล่นเองไม่ค่อยจ่ายบอลนะฮะสำหรับสกิลนี้นะ ส่วนสกิล อื่นก็มีเอาชนะกับดักล้ำหน้าหาช่องเพื่อทำประตูได้ดี อันนี้เหมือนเดิมครับ อันนี้สามารถยิงลูกฟรีคิกได้อย่างรุนแรงเหมือนเดิมครับ สกิลชิปก็น่าจะเหมือนเดิมครับนะฮะ AI ที่ชอบยิงลูกชิปอะไรประมาณนี้แหละฮะพยายามยิงประตูด้วยลูกชิปเมื่อมีโอกาส AI อันนี้นะฮะสกิลนี้เนี่ยผมค่อนข้างที่จะไม่ชอบนะ เพราะว่าไม่เคยเห็นมันชิปเข้าเลยครับจ่อหน้าโกก็ชิปนะฮะแต่ชิปไม่เข้าครับ <laughs> ถือว่าเป็นข้อเสียของตัวที่มีนะ ประมาณนี้แหละฮะ Sweeper Keeper เดี๋ยวดูหน่อยซิว่าสกิลนี้มีคำอธิบายอะไร เข้าบอลอย่างดุดันเมื่อออกนอกกรอบเขตโทษ อันนี้เนี่ยน่า จะถูกเปลี่ยนนะ ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้เมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นอะไร sweeper keeper น่าจะออกมา น่าจะเป็นคำว่าผู้รักษาประตูเนี่ยมักจะออกมาป้องกันหน้ากรอบเขตโทษ หรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยแหละฮะจำได้นะ แต่ว่าจำได้ไม่แน่นอน 100%ครับ แต่ว่าถูกเปลี่ยนนะ เป็นเข้าบอลอย่างดุดันนะ เมื่อออกนอกกรอบเขตโทษก็คือมักจะวิ่งออกไปตัดบอลนอกกรอบได้อย่างดุดันนั่นแหละฮะ ประมาณนี้นะ skill นี้ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรครับ สามารถยิงลูกฟรีคิกได้อย่างรุนแรง อันนี้ก็ตัวที่มีเนี่ยผมก็ไม่เห็นว่าจะยิงเข้าเลยนะฟรีคิกครับ อาจจะไม่รู้ว่าเพราะว่าเกมเนี่ยปรับมาให้ค่ายิงฟรีคิกเป็นยังไง แต่ว่าลูกฟรีคิกในเกมเนี่ยยิงไม่ดีเลยนะ เท่าที่ผมสังเกตดูครับ แม้ว่าจะเอาตัวที่ยิงดีๆนะฮะ มายิงมันก็ยิงไม่ค่อยเข้าครับ ไอ้ target forward เนี่ยนะฮะคำอธิบายเก่ามันน่าจะเป็นผู้เล่นกองหน้าตัวเป้าอะไรประมาณนี้นะ ถูกเปลี่ยนเป็นทับศัพท์ไปเลยครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าพวกมี skill นี้จะเหมาะกับการเป็นหน้าเป้าอะไรหรือเปล่าครับ อันนี้ต้องลองไปศึกษากันดูนะสำหรับ team player ก็ถูกเปลี่ยนไปคำว่า team player ครับ ถ้าเป็นของเก่าเนี่ยนะฮะที่ส่งผล ต่อการเล่นหรือว่านักเตะที่มีนักเตะอยู่คนนี้อยู่ในสนามจะเล่นได้ดีอะไรประมาณนี้นะสำหรับ team player นะฮะ อันนี้ผมเคยอ่านในคำอธิบายของ FIFA Online 3 นะ แต่ว่าผมก็จำไม่ได้แล้วฮะ ก็ประมาณนี้ครับ เอาเป็นว่าน้องๆ หรือว่าเพื่อนๆนะหรือทุกคนนะครับที่อยากจะเข้ามาส่องเองก็ลิงก์ด้านล่างนะครับ ผมคิดว่าอาจจะมีการอัปเดตเปลี่ยนแปลงอะไรก็ลองเช็คกันดูนะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ไม่ได้ยืดยาวอะไรมากครับ แล้วก็อาจจะมีสาระ นิดนึงสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับสำหรับคนที่รู้แล้วก็อาจจะไม่มีสาระอะไรเลยก็ได้ครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงเราไปเจอกันคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปเพียงเท่านี้ครับแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายฮะ